เคทูมายิงเราอ่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Clash of Clans เราจะมาโชว์บุกให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่ง เอ่อ ครบ ครบ นี่เป็นอีเวนต์ใหม่นะเนี่ย นี่ไง มีพวกนี้เต็มหมดเลย ผมเอา โกเลมหนึ่งยักษ์หกเอ้ย ยักษ์สิบห้าตัว แล้วก็วิซาร์ดสิบแปด ธนูเจ็ด หมวกเหลืองสามตัว ระเบิดสี่ตัว แล้วก็ เปก้าอีกหนึ่งตัวนะครับ
ไม่อยู่แล้วสัตว์
เราจะมาบุกให้ดูกัน อืม เนี่ยไม่มีแคนเลยนะเนี่ย อืม บ้านยังกากอยู่เลยนะเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่น ไม่ได้เล่นมา สองสามเดือนแล้วมั้ง มา ไปเลย ไปเลย อืม ไม่ดีกว่า อันนี้เราเน้น เน้น เน้นตังนะครับ น้ำยาไม่ ไม่เน้นแล้ว เราจะมาอัพ อัพไอเอ็กบาว เอ็กโบ เขาเรียกว่า เอ็กโบ เอ็กบาว ก็ไม่รู้นะครับ
บลาวครับผม
ไม่เห็นเขาเรียกว่า เอ็กโบ
แต่ผมเรียกเอ็กบาวครับ
ก็เรื่องของมึงครับ <laughs> มา โอ้ย หายากจริงๆ ว่าแล้วมันขึ้นเวลเก้า มันหายากมากเลย โอ้ย นี่ไง โอ้ย ลำบาก ลำบาก อืมก็ต้องบุกแบบ อืมก็บุกยักษ์หนึ่ง โอเคบุกเลย อืม เราก็ไม่เคยเล่นนะทุกคน ผมไม่ค่อยเล่น เฮ้ยปวดหัว นี่เราไม่เน้นดาวเลยนะครับ มันเน้น เน้นตังค์พอ ไม่เน้นแร่ไม่เน้นอะไรเลย
คุณบาสครับ
ครับ
รู้สึกก็เจ็บเยี่ยวเหลือเกินครับ
ก็เข้าห้องน้ำสิครับถามควายควาย โอ้ เราก็ได้ไปแล้วครับ กี่บาทก็ไม่รู้ ยิงมัน ยิงมัน ลูกพ่อ ยิงมัน อ้าว ควีนเอาเลย ควีนจับไปเลย เอานี่เราได้ตั้งดาวหนึ่งอะเนี่ย บุกเล่นๆนะเนี่ย แต่ถ้าเรา ไม่เน้นตังค์เราน่าจะได้สองดาวนะเนี่ย จบ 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 ก็ยังถือว่าคุ้มอยู่นะครับ อะไรวะเนี่ย อืม สร้าง หืม ไม่ต้องเป็นไร
ย่อย่ออ่ะฮะ
ยักษ์สิบห้า
โย จะแรปอะไรดี
แล้วก็ลงสิ
เย็ดเก้ เกมเกม
ลงจากลังเล อันนี้ก็แจก แล้วก็อะไรดีวะ อันนี้หมดเลย อืม
ที่
บ้านยังกากอยู่เลยเนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นเลย รีบอัพบ้านเกินนะเนี่ย เมื่อก่อนอยู่แคน
แคลนไอ วี พีบูมแซดนะ
วี ไอ วี ไอ พี บุมแซดแต่เรา ยุบไปแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้เล่น
เนื่อง เนื่องจาก
เนื่องจากโทรศัพท์มันเดทไปเครื่องสามสี่เครื่องแล้วครับ
เดทจนไม่รู้จะเดทปืนแล้วนะครับผม
อืม
อืมเอายังไงดีแล้วกับหัวใจเอาไงกันดีกันนะความรัก
มึงทำให้หัวกูหนัก
โอ้ย นัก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 จริง
<laughs> อันนี้อะไรก็ไม่รู้ เพิ่งได้เล่น เพิ่งได้อัพนะเนี่ย มันคือ อะไรวะ บอม บอม โท โทเวอร์ โอ้ยเสาไฟฟ้าอะไรก็ไม่ได้อัพเลย
เอาไงกันดีนะกับความรัก เอาไงกันดีนะกับหัวใจ
ไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยมีเวลาเล่น
เอาไงกันดีนะกับความรัก เธอทำให้ใจมันคิด
เอ่อ ก็ผมก็ขอจบ จบแค่นี้นะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม